Turn around, open your eyes, look at me now. Turn around, girl, I've got you, we won't fall down. Yeah, we can see forever from up here. Yeah, so long as we're together, have no fear, no fear. So turn around, floating so high above the ground, floating so high, turn around. Together, nothing can stop us now. Oh, so turn around, floating so high above the ground. Oh, floating so high, turn around. Together, nothing can stop us now. Turn around, turn around, turn around. Nothing can stop us now.
นี้นะคะ ก็อยากจะเป็นผู้กำกับค่ะ อยากจะลองทำงานพิธีกรดูค่ะ ว่าอยากเป็นพิธีกร
อยากทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังแล้วก็เป็นพิธีกร
ก็อยากจะเป็นนักเต้นแล้วก็พิธีกรต่างๆด้วยครับ
อยากเป็นครีเอทีฟที่ดีค่ะ จะได้โฆษณาสิ่งสื่อที่ดีให้กับลูกค้า
ศาสตร์ทางด้านศิลปะเป็นสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด
อยากเป็นนักร้องนักเต้น
ในส่วนของคณะเตรียมทุกอย่างไว้ให้พวกเราแล้วนะคะ
การฝึกจะสร้างความชำนาญ
เราควรที่จะต้องเรียนรู้อย่างมืออาชีพ
จะพาคุณเนี่ยก้าวไปพร้อมกันค่ะ
อุปกรณ์ทุกตัวเป็นตัวช่วยในการทำความฝันครับ แต่อาจารย์ทุกคนจะเป็นคนพาพวกเราไปหาความฝัน
ว่าทีมอาจารย์ทั้งหมดของคณะนิเทศศาสตร์ให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเราจะสอนพวกคุณอย่างเต็มความสามารถสอนอย่าง ดีที่สุด ให้คุณได้รับทั้งศาสตร์และทักษะที่ทำให้คุณเติบโตไปเป็นมืออาชีพในวงการของนักนิเทศศาสตร์